สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำผัดเผ็ดปลาช่อนนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน พริกแกงให้หอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลากันนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปด้วย เดี๋ยวเราก็รออีกสักพักนึงนะคะ แล้วเราจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้น้ำแห้งๆเลยนะคะ เดือดเดือดเดือดเลยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องคน เมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆนะคะ ผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดปลาช่อนนะคะ เราปล่อยให้น้ำค่อยๆแห้งลงไปนะคะ ปลาเป็นปลาใหญ่นะคะ เป็นปลาตัวใหญ่ เราต้องเคี่ยวสักหน่อยหนึ่งนะคะ เคี่ยวสักนิดนึง เรามาใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ นี่เราก็จะมาใส่เครื่องพวกนี้ลงไปด้วยเลย เคี่ยวไปพร้อมเลยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ พริกไทยอ่อนกระชายนะคะ ใบมะกรูดเราใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นใบๆเลย ฉีกไม่หมด ฉีกไม่หมดเป็นใบๆเลยนะคะ หอมนะคะ เริ่มหอมแล้ว ให้เข้าเนื้อนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำผัดเผ็ดปลาช่อนนานะคะ ผัดเผ็ดปลาช่อนนาเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเองนะคะ ปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ เราจะเคี่ยวสักนิดนึงนะคะ เดือดเดือดเลยนะคะ